สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ เรื่องของการ add symbol นะครับ การใส่ symbol นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับ ก็คือหน้าต่างที่เราใช้หลักๆในการ ใส่ symbol นะครับ ก็คือหน้าต่าง Market Watch นะครับ ผมขอปิดตัวนี้ก่อน นำหน้าต่าง Market Watch เป็นหน้าต่างที่เรา จะแสดง symbol นะครับ ทั้งหมด นะครับ ถ้าใครไม่เห็นหน้าต่างนี้ให้เข้ามาที่ View นะครับ แล้วก็ เลือก Market Watch ตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันหายไปก็ให้กด View แล้วก็เลือก Market Watch ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าใครมี Tool ตรงนี้อยู่แล้วก็กด ที่สัญลักษณ์ที่เป็นลูกศรขึ้นลง ก็จะเข้าสู่ หน้าต่าง Symbol ตรงนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ วิธีการ add Symbol ก็คือ นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ที่ตรงไหนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็ที่ในในช่อง Market Watch นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Symbol นะครับอ่าโอเค มันก็แต่ละโบรกก็จะมีโฟลเดอร์ตรงนี้ต่างกันนะครับ ผมยกตัวอย่าง ตลาดทองละกันที่เทรดเยอะๆอย่างใน Exness เนี่ยตัวทองเนี่ยก็จะอยู่ใน Forex Mini นะครับ ถ้าใครเปิดบัญชี Mini ก็จะอยู่ใน Forex Mini เราก็กดบวกนะครับอ่าเราก็ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีค่าเงินเยอะไปหมดเลยนะครับ เราเลื่อนลงมานะครับ จนกระทั่ง เห็นตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี แล้วก็ M ข้างหลังตรงนี้นะครับ ให้เรา ดับเบิลคลิกนะครับ หรือว่าเลือกแล้วก็ให้มันกดคำว่าโชว์ตรงนี้นะครับ นะครับ ให้มันขึ้นเป็นนี่นะครับ เอ่อ เป็นรูปสีทองข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้าหายปุ๊บ เห็นปะตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ถ้ามันเรากดโชว์ปุ๊บ มันจะเข้ามาใน list ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ เรียบร้อยแล้วในการ add symbol นะครับ สมมุติใครอยากจะ add อะไรเพิ่มก็ให้ คลิกข้างหน้าให้เป็นรูปสีทองก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่า พอเราได้ symbol เสร็จนะครับ อ่า โอเค เราก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการบวกเข้าไปที่ชาร์ตนะครับ ก็คือเราบอกเราต้องการ ดูกราฟตัวทอง เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ ให้เรา คลิกขวา นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ บวก Chart Window ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกที่บวก Chart Window นะครับ พอเลือกมาปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ยู เอส ดี เอ็ม เอช หนึ่ง ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการได้แล้วก็จะอยู่ตรงนี้หน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน time frame อะไรแล้วแต่เราจะ set up ไปนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการ add symbol นะครับจาก Market Watch นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสมมุติว่าถ้าเราดู Set ห้าสิบ นะครับ เราก็เลือกไปที่ Millennium นะครับอ่าเราก็มาดูนะครับอ่าก็เหมือนกันนะครับ วิธีการ add symbol ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก symbol นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นอีกโบหนึ่งเนี่ยโฟลเดอร์จะต่างกันนะครับ เราก็ทำการถ้าอย่างทองเนี่ยนะครับใน Millennium Trader จะอยู่ในหมวด Precious Metal ตรงนี้เราก็กดบวกนะครับ เราก็คลิกให้มันมีรูปดอลลาร์ข้างบน ถ้าใครอยากดู Silver ก็เนี่ยเลือกโชว์นะครับ คลิก double click ก็ได้นะครับ สะดวกดีนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ list Market Watch ในกล่องตรงนี้นะครับอ่านะครับ ถ้าเป็นตัว Millennium สัญลักษณ์มันก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล ยู ยู เอส ดี ไม่มี M ข้างหลังนะครับอ่าแต่ละโบมันก็จะต่างกันนะครับ เราก็แต่สัญลักษณ์หลักๆเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ บางโบก็อาจจะเป็นคำว่า gold เฉยๆเลยนะครับ เราก็ลองหาดูนะครับ แล้วก็มาดูใน Set ห้าสิบ ก็จะอยู่ในหมวด World Indices ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อน scroll down ลงมานะครับ จนเจอ Set ห้าสิบ นะครับ ก็ทำให้มันเป็นดอลลาร์ ถ้าใครอยากดูหุ้นอเมริกาสมมุตินะครับ ก็นี่นะครับ double click ไป มันก็จะขึ้นมาที่กล่องตรงนี้นะครับเราก็ทำการนะครับ ถ้าเราจะดู Set ห้าสิบ เราก็ทำการสมมุตินะครับ ผมปิดก่อนแล้วกัน เราก็ทำการเลือกไปที่ Set ห้าสิบ ก่อน แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดบวก Chart Window อ่า เห็นไหมครับ ชาร์ตมันก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ เราบอกอยากดูทองด้วยนะครับ เราก็ทำการคลิกขวาที่ Symbol สัญลักษณ์ทอง เอ็กซ์ แอล ยู ยู เอส ดี แล้วก็กดบวกชาร์ตแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะเข้ามาในชาร์ตเราอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็บอกอยากจะดู สอง อันพร้อมกัน เราก็กดตัวนี้นะครับ ที่มันจัดเรียงหน้าให้อัตโนมัติปึ้งเข้าไป เห็นไหมครับ เราก็สามารถดู Set ห้าสิบ กับทองได้พร้อมกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ symbol ง่ายๆนะครับ ในการใช้ MT4 นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะดู เลือก symbol อื่นก็ลองดูนะครับ ต้องลองหาดูว่าอยู่ในหมวดไหนนะครับ ก็จะมีเนี่ยพวกค่าเงินต่างๆนะครับ ก็ลองเออลองคลิกเล่นดูอย่างใน เม็กซ์ ก็จะมี ตัวน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ละโบรกก็จะ ให้บริการนะครับ สัญลักษณ์ไม่เหมือนกัน ก็ ลองหาดูนะครับ อ่า โอเค มันก็อยู่ในส่วนนี้ เดี๋ยวมา ดูตรงส่วนนี้อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนช่อง Market Watch ด้านขวา อ่า นะครับ อ่า มาดูนะ Market Watch ด้านขวาใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ นอกจากเราจะใช้ Add Symbol แล้วนะครับ เราก็ ตัว New Order เนี่ยปกติเรา จะ order จากกราฟมากกว่านะ เดี๋ยวจะสอนใน ใน เรื่องอื่นที่เราจะไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่เราใช้กันหลักๆ ก็คือบวก Chart Window ที่สอนไปแล้วนะครับ แล้วก็ Deep All Market ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เรามาดูนะครับ เรามาดูนิดหนึ่ง นะครับ สมมุติเราเทรดสองตัวนี้นะครับ เราบอกว่า เอ่อบางทีมันเยอะมากนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเซฟเอาไว้นะครับ เซฟไอ้ symbol ตัวเนี้ยนะครับ บางทีหน้าจอบางทีที่เขา เอ่อเปิดมาให้มันจะเยอะมากเลย เราก็ทำการเซตตรงเนี้ย เราจะเทรดดูสักสิบตัว แล้วก็เซตตรงนี้สักสิบตัว หลังจากนั้นให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็กดเซต แล้วก็กด save as นะครับ เราก็ทำการ ใส่ชื่อนะครับ test big dot set อ่ะสมมติเราก็เซฟ นะครับ พอเซฟปุ๊บนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สมมติว่าเราเกิด เเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับ เลือกเป็น สัญลักษณ์ เป็นอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ เราก็ นะครับ เราบอกเราเคยเซฟไว้แล้วนะครับ ที่เราเทรดหลักๆนะครับ เราก็เข้ามาที่เซตนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ test big move ที่เราเซฟตะกี้นี้นะครับ พอกดกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็น สอง ตัวที่เราทำการเซฟเอาไว้ นะครับ เผื่อ เอ่อบางคนอาจจะเทรดแค่ ห้า ตัวไม่อยากให้กราฟมันรกนะครับ เราก็สามารถดูได้ดูราคาได้พร้อมๆกันในขณะที่มันวิ่งเนี่ยประมาณ ห้า ตัว สิบ ตัวได้เลย นะครับ โดยที่เราสามารถจัดเรียงนะครับ เราก็เซฟเอาไว้นะครับ เผื่อเราอาจจะ install โปรแกรมใหม่ก็สามารถเรียกดูตรงนี้ได้เลย นะครับ ตัว Market Watch ไม่ต้อง set up ใหม่ นะครับ โอเคฮะ ตัวหน้าต่าง Market Watch หลักๆ เราก็ใช้แค่นี้นะครับ ก็คือใช้แค่ Add Window กับ ใช้ Save List ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้ละกัน สวัสดีครับ